ยี่สิบแปด กรกฎาคม อุดมสวัสดิ์ ชนพรรษาพิพัฒน์จรัสศรี ปวงประชานบน้อมพร้อมภักดี ปลื้มเปรมปรีถวายชัยยมงคล เดชะพระไตรรัตน์จรัสเลิศ ดลพระองค์สุขประเสริฐประสิทธิผล ยิ่งพระยศเกริกไกรในสากล ยั่งยืนชนเกษมสันต์นิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางจำเริญสุขจินดารักษ์ นายกสโมสรไลออนส์ศรีตรัง พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรไลออนส์ศรีตรัง